แต่ที่น้ำแห้งหลาย สวัสดีครับ ช่องหยงกิ่มฟาร์มเมอร์ครับ อันนี้เจาะน้ำบาดาลจาก ได้งบประมาณจากกรมส่งเสริมการเกษตรครับ มาเอาลงมาให้สหกรณ์การเกษตรอำเภอตระการพืชผล ผมเป็นสมาชิกสหกรณ์ตระการพืชผลนะ ผมอยู่กลุ่ม 56 ครับ ผมได้ไปขอความอนุเคราะห์ ก็เงินกู้เงินดอกเบี้ยต่ำจากกรมส่งเสริมเพิ่นครับ หัวหน้าสินเชื่อสหกรณ์ครับ เพิ่นให้มาเฮ็ดนี่ครับ ประสบผลสำเร็จอยู่ครับ น้ำออกแฮง เฮ็ดประปาหมู่บ้านก็ได้ครับ น้ำออกแฮง น้ำออกแฮงครับ ฮะ ไสก็ ช่างมาจากพิบูลครับ ช่างหยัง ช่างหยัง ช่างม่นบ่ ช่างม่นเนาะ พ่นบ่คือม่น พ่น ช่างพ่นมาจากพิบูลครับ ทำงานได้ผลเลย ขาวสะอาดมือเดียวเท่านั้นเฮ็ด เมื่อวานมาลองเบิ่งมื้อนี้เรียบร้อยเลย ช่างมาจากอำเภอพิบูลมังสาหารครับ ฝากเบอร์โทรเนี่ย กดที่ไหนก็ กดเบอร์โทรที่นี่ได้บ่ ฝากเบอร์โทร เบอร์
089
089
284
284
2356
2356 ครับ ช่างพ่น พ่นเนาะครับ ได้ผลสำเร็จเลยครับ ขอขอบคุณสหกรณ์การเกษตรตระการและผู้จัดการ หัวหน้าสินเชื่อ ประธานกรรมการและกรรมการครับ ขอบคุณกรมส่งเสริมอีกให้สินเชื่อราคาถูก ช่องหยงกิ่มฟาร์มเมอร์ เจาะอยู่ที่บ้านขามเปียกเลยครับ อำเภอตระการนี่ครับ กลุ่ม 56 พ่อใหญ่สมจิต พิลาบุตร ช่องหยงกิ่มฟาร์มเมอร์ ส่งเข้ามา ไลน์เข้ามาในสหกรณ์นี่ครับ ขอขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งอีกครับ ขอบคุณครับ